สวัสดีครับมารีวิวฝาคำนวณนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับรุ่นนี้ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ทีนี้มารีวิวกับลูกขาวสามหุนครึ่งนะครับ มาลองรีวิวเลยนะครับเครื่องปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ จะวางตรงนี้เพื่อจะให้มันสั่นเราจะได้ยินนะครับ ถ้าวางกับพื้นมันก็สั่นนะครับ นะครับ ถ้าตองสี่วางมันก็สั่นนะครับ ครับแต่ถ้าเขย่าเสร็จแล้วมันสั่นมันสั่นก็เล่นต่ำถ้าเขย่าวางเสร็จแล้วถ้ามันไม่สั่นให้เล่นสูง ครับอย่างนี้เล่นต่ำนะครับกักสี่ต่ำเป็นต่ำ หกสามเอี่ยว ความแม่นยำสูงจะแม่นกว่านะครับ เพราะว่าต่ำมีโอกาสผิดได้ อย่างนี้หยุดเล่นสูงนะครับ สิบเอ็ดนะครับห้าสี่สอง อย่างนี้เครื่องยังสั่นอยู่เล่นต่ำนะครับเล่น ผ่าแดงเต็งต่ำครับกักสี่ต่ำ ห้าสามเดียวนะครับ หยุดเครื่องหยุดอย่างนี้เล่นสูงนะครับ กักห้าหกครับเล่นสูงเกี่ยวกับสูง หกหกสามนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอจบรีวิวนะครับ